วิดีโอทดสอบการทำงานของชุดจำลองการผสมสารเคมีนะครับหรือ mixing process เป็นการจำลองการทำงานของการผสมสารเคมีชนิดที่ 1 โดยการเปิด valve ผ่าน valve V1 ตัวนี้นะครับ valve V2 เคมีชนิดที่ 2 ผ่านเข้าสู่ถังผสมมี motor กวนผสมนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกไปที่ valve V3 ที่นี่ การเติม เคมีเข้าไปผ่านทาง V1 และ V2 เนี่ยจะมีผลทำให้ระดับของเหลวที่อยู่ภายในชุดเนี่ยมีการเพิ่มระดับขึ้นมาที่สอดคล้องตามการเปิดของ valve นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ในตำแหน่ง low medium high นะครับเพื่อ แสดงการทำงานของระดับของเหลวซึ่งสัญญาณตรงนี้ก็จะไปปรากฏที่ terminal LMH ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สัญญาณที่เป็น input switch นะครับก็จะมี start 1 2 stop แล้วก็ mode ซึ่งก็จะมาปรากฏณตำแหน่งของ start 1 start 2 stop แล้วก็ mode ที่นี่นะครับ สัญญาณการควบคุมที่เป็น valve V1 V2 V3 นะครับ motor สามารถปรับเลือก speed ได้นะครับ motor ผสมตรงนี้เลือกเป็นทำงานด้วยความเร็วรอบต่ำนะครับ M low หรือความเร็วรอบสูง M high อย่างนี้นะครับทีนี้เราก็จะลองทดสอบการทำงานโดยการป้อนไฟเข้าไปที่ตัวชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบที่สัญญาณ Input ก่อนนะครับเพื่อให้เห็นว่าสัญญาณ Input ที่ออกมาจาก สวิตช์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโดยการทำงานก็จะเป็นลักษณะของการได้เป็นสัญญาณแรงดันไฟออกมาเมื่อเรากดปุ่มสวิตช์นะครับอย่างขณะนี้เราวัดใช้มิเตอร์ครับโวลต์มิเตอร์วัดที่สัญญาณขั้ว start 1นะครับเรากดสวิตช์เราก็จะได้แรงดันออกมานะครับตามนี้เพราะฉะนั้น PLC ที่จะรับสัญญาณจากชุด Simulator Box ตัวนี้ไปก็ต้องรับเป็นแรงดันไฟเข้าไปนะครับเพื่อ trig ให้ Input ทำงาน ให้เราลอง Start 2 ดูบ้างนะครับ ลอง test ที่ปุ่ม Stop ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือได้เป็นแรงดันไฟบวกออกมาตอนที่เรากด Switch นั่นเองในจังหวะของตัว Switch Mode ตัวนี้ก็จะไปใช้เป็น Toggle Switch นะครับโยกขึ้นไปข้างบนจึงจะได้สัญญาณออกมานะครับถ้าโยกลงมาก็เป็น0โวลต์ สัญญาณที่เป็นเซ็นเซอร์แสดงระดับ LMH ขณะนี้นะครับถ้าเราวัดเข้าไปเราก็จะสังเกตว่ามันก็จะไม่มีสัญญาณออกมาเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีระดับแรงดันที่ ของเหลวที่อยู่ภายในถังนะครับแต่เราสามารถจำลองการทำงานได้โดยการกดปุ่ม ข้างๆตรงนี้นะครับในตำแหน่งที่ตรงกันอย่างตำแหน่ง L เราอยากจะจำลองสัญญาณ จากเซ็นเซอร์ณตำแหน่งนี้นะครับกดลงไปนะครับไฟก็ติดขึ้นมาพร้อมกับ มีแรงดันออกมาที่ขั้ว terminal นะครับ เช่นเดียวกันที่ตำแหน่ง M นะครับ และตำแหน่ง H ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสัญญาณที่เราจะส่งเข้าไปให้ PLC ทีนี้พอสัญญาณที่จาก PLC เข้ามาใช้ในการควบคุม ของชุดนี้นะครับเราก็จะใช้สัญญาณที่เป็นแรงดัน ไฟที่ 24 โวลต์เช่นเดียวกันนะครับนี้ผมก็จะจำลอง test โดยการป้อนไฟ 24 โวลต์เข้าที่ขั้ว valve V1 ก่อนนะครับลองทดสอบการเปิด valve ตำแหน่งที่ 1 จะสังเกตว่าพอเราเริ่มจ่าย เปิด valve เห็นไหมครับตัวนี้ ระดับ ของเหลวภายในถังที่นี่นะครับเคมีเนี่ยก็จะมีระดับที่เพิ่มขึ้นพอถึงตำแหน่งระดับที่ติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็จะทำงานตรงนี้พอ เราวัด ที่ตำแหน่งขั้ว L นะครับเราจะสังเกตว่าตอนนี้เราได้แรงดันไฟออกมาแล้ว นะครับ ลองเปลี่ยนไปเปิด valve V2 บ้างนะครับ เปลี่ยน valve V2 ดูบ้าง ก็ดูนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงนี้เราลองวัด ที่ขั้ว M ไว้ก่อน ตอนนี้ M เรายังไม่มีแรงดันนะครับเปิด valve V2 ขึ้นไปจนกระทั่ง ถึงตำแหน่ง M นะครับเราก็จะได้สัญญาณเซ็นเซอร์ณตำแหน่ง M ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ นะครับ เปิดขึ้นไปจนกระทั่งถึงตำแหน่ง H นะครับเปิดขึ้นไป นะครับทันทีที่ถึงตำแหน่ง H เราก็จะได้ ค่าของเซ็นเซอร์ปรากฏออกมานะครับ ตรงนี้ถ้าเรา ยังคง มีการ control ที่ไม่ถูกต้องก็คือกรณีที่เรายังคงเติม หรือเปิด valve ให้มี เคมีเข้ามาในถังอีกนะครับเราก็ยังมีเรื่องของการแจ้งเตือนตัว Tank Over Level นะครับอันนี้ผมจะลอง ทดสอบให้มัน over ดูนะครับผมลองจำลอง เปิดขึ้นไปอีก นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะติดแม้ว่าเราจะเอาสัญญาณ ที่ใช้ในการเปิดปิด valve เนี่ยออกไปแล้วก็ตามนะครับแต่น้ำล้นก็คือน้ำล้นนะฮะหรือของเหลวที่ล้นออกไปเนี่ยก็จะยังคงแจ้งเตือนอยู่จนกว่าเราจะกด reset นะครับมันถึงจะ reset ตัวระบบไปได้ ทีนี้เราก็ปล่อยค้างไว้ก่อนนะครับ ผมจะทดสอบตัว V3 นะครับ valve ตัวที่3จะสังเกตว่าระดับก็จะลดลงมาได้นะครับตาม การเปิดของ valve ที่นี่ อีกอันนึงนะครับในจังหวะของการกวนผสมนะครับตรงนี้เราก็จะใช้ สัญญาณ M low ก็จะสังเกตดูก็จะกระพริบช้าหน่อยนะครับ ถ้าเป็น MH มันก็จะพริบเร็วหน่อยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการควบคุมตัวความเร็วของ motor กวน นี่ถ้าเกิดเราอยากจะ ทดสอบในเรื่องของสัญญาณ alarm อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของ motor short circuit อันนี้จะเกิดขึ้นจากจังหวะที่เราสั่งให้ M low แล้วก็ high เนี่ยทำงานพร้อมกันเสมือนหนึ่งมี สัญญาณออกมาพร้อมกันอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดเป็น แจ้งเตือนตัวนี้ขึ้นมา เช่นเดิมนะครับ แม้ว่าเราจะดึงสัญญาณออกไปแล้วก็ตามนะครับ ตัว alarm จะยังคงค้างเพื่อแจ้งเตือนให้เรารู้ว่ามีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น นะครับ ตรงนี้จะ reset ได้ต้อง ให้หายไปต้องกด reset นะครับ เพื่อเป็นการ เริ่มต้นใหม่นั่นเอง อันนี้เอา motor ออกนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างแล้วก็รูปแบบวิธีการของ การใช้งานในชุด ผสมสารเคมีหรือ mixing process ครับ